ครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องนายฮ้อยพาเลาะที่เคารพรักครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องหาเลาะเบิ่งงัวอีกละครับ เลาะเบิ่งงัวบ้านๆ ที่เพิ่นพัฒนาไว้แล้วนะครับพี่น้อง เป็นงัวบ้านๆที่อุ้ยสวย สีนี่เข้มจัดเลยครับพี่น้องครับ จัดเลยสีนะครับนี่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  เป็นยังไงครับ แดงจนแสบตาครับพี่น้องครับ แดงจนแสบตา แม่สาวครับพี่น้อง แม่สาวอายุกะอยู่ปีกว่าๆนะครับอายุปีกว่าๆนะพี่น้องเด้อนะครับ นี่อายุอยู่ปีกว่าๆนะครับ หยุดลูกหยุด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 สีแดงเข้มเลย นะครับนี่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  เอ่อ เพิ่นว่าเป็นลูกของเจ้า ช็อกโกแลต นะครับลูกของช็อกโกแลตนะครับพี่น้องครับนี่ นี่เป็นจังได ปีกว่าๆครับงัว สิบหกสิบเจ็ดเดือนนะครับพูด สูงอยู่ประมาณร้อย สามสิบห้าครับพี่น้องครับนี่ประมาณนั้น นี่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  นาเลี้ยงกินยาดีนะครับพี่น้องนาเลี้ยงกินยาดี สีนี่ปดโท จัดขนาดโบดนะครับโบดหูไปหูโบด นะครับนี่ไปหูโบดนี่ ตัวนี้คันเปิดแต่เฉพาะเล่าพี่น้องครับเพิ่นเปิดอยู่ เศร้าเจ็ดพี่น้อง เศร้าเจ็ด สองหมื่นเจ็ดหางามตนโตดีอัตลักษณ์ดี สวยนะครับพี่น้องครับนี่ สวยเลยนะครับเอา ผู้ใดสนใจจังทักเข้ามาแต่ท้ายรายการผมจะใส่เบอร์ไว้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งตัวแม่เล่านะครับไปเบิ่งตัวแม่เล่าบัดนะครับนี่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 สุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องมาเบิ่งตัวต่อไปบัดนี้มาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นแม่ท้องที่สองในท้องพี่น้องครับ สีจัดเลยครับพี่น้องนี่ เป็นงัวผสมน้ำบานๆเป็นพ่อพันธุ์แดงใหญ่จัมโบ้ เอ่อ สายเจ้า สายเจ้าอ่า เค เอฟ หกแปด นะครับ นี่นี่ สายแม่เล่านะครับ โตเล่านี่ผสมน้ำบานๆพ่อพันธุ์ใหญ่ๆนะครับ แดงจึงคืงผู้ล่ะ ตอนนี้นี่ทับเจ้าเอ่อ เจ้า ทับเจ้าไอ อ่าเอียงเกาะเจ็ดเจ็ดเก้า นี่ เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับพี่น้องยังบอนผ่านพี่น้องครับสูงร้อยสี่สิบห้าครับ สูงร้อยสี่สิบห้านี่ผมพาพี่น้องเบิ่งชัดๆเลย สูงร้อยสี่สิบห้านมดีบ่มีติ่ง หางดีท้ายดีต้นโตดีพี่น้องครับพุ่น บักไงเลยนะครับนี่ นี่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  นี่นี่สูงไงนะครับ นี่นี่นี่ เมื่อนี้แบ่งปันพี่น้องเกษตรกรเอาไปพัฒนากันนะครับ ราคาแบบเบาๆตัวนี้เพิ่นเปิดอยู่ สามหมื่นเอ็ดพี่น้องครับ ตัวนี้เปิดอยู่สามหมื่นเอ็ด สามหมื่น กับหนึ่งพันครับพี่น้อง นี่ นี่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  สนใจกับเฝ้าทักเข้ามาเลยครับพี่น้องนี่ นี่นี่ เอา งัวนี่อยู่พิกัดอยู่เอ่อ ห้วยสีทน ตำบลไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ สนใจติดต่อสอบถามกับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า หก ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า หก เอาทักเข้ามาเลยครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้องครับ